พอแล้ว เอาเทเลย ไม้คอยรุ่นไหนเอา ได้แล้ว สนใจติดต่อบังหมานจะนะอะไหล่มือสองครับ ต่อเอง ขับเองครับ เที่ยวละ300 บาทนะครับ กระบอกคู่นะครับ กระบอกคู่ครับคันนี้ครับ นิ่มๆครับ ต่อเองทำเองครับขับเองนักเลงพอนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ นิ่มๆครับ ไปเลยครับไปเลยครับ กระบอกคู่นะครับ ดูดินครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่นะครับ M85 เกียร์ไปเลยนะครับ ไปนะ40สนใจติดต่อ 0980583424 นะครับบังหมานจะนะอะไหล่มือสองนะครับ พร้อมขายอะไรนะครับ พร้อมขายอะไรครับ อะไรมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับก็มีนะครับ จะเอาแบบไหนรุ่นไหนอะไรก็มาเลยได้เลยนะครับ อยู่ที่หมู่ 1 ตำบลแคอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ 90130 นะครับ ดูครับรถเยอะเลยนะครับ คันนี้ทำเองนะครับ ทำเองขับเองนักเลงพอ อยู่กับทีมงาน DBK การโยธานะครับ ไปแล้วนะครับ รุ่นกับ N8540 ไปเลยนะครับดูดินครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ